สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ปัญหาของน้ำใช้ที่บ้านสวนของผมอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตะกอนในน้ำเนี่ยครับผมเห็นไหมครับว่าน้ำเนี่ยมันจะมีตะกอนเศษผงอะไรค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพราะระบบน้ำที่บ้านสวนของผมนะครับเป็นระบบโอ่งรางรินแล้วก็ปั๊มขึ้นแท้งสูง แล้วก็ปล่อยมาเป็นประปา ซึ่งเวลาปั๊มน้ำขึ้นแท้งใหม่ๆนะครับมันก็จะมีตะกอนแบบนี้เยอะเลยและปัญหาเรื่องของตะกอนในน้ำเนี่ยนะครับผมก็จะเกิดขึ้นได้เสมอนะครับจากแหล่งน้ำที่หลายๆท่านใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบประปาประปาหมู่บ้านก็ตามนะครับหรือว่าระบบน้ำบาดาลหรือว่าน้ำบ่อโดยที่บางทีนะครับเราอาจจะมองเห็นว่าน้ำเนี่ยมันใสๆแต่จริงๆแล้วนะครับภายในน้ำเนี่ยก็จะมีพวกเศษตะกอนเล็กๆอยู่ในน้ำซึ่งน้ำนั้นนะครับเมื่อนำมาใช้กับอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ต้องใช้น้ำนะครับก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของตะกอนเนี่ยคราบตะกอนต่างๆไปอุดตันภายในเครื่องได้และเราเองก็จะได้ใช้น้ำที่ไม่สะอาดอยู่โดยตลอดเลยแต่ปัญหาเหล่านี้นะครับก็จะหมดไปได้ด้วยการติดเครื่องกรองน้ำนั่นเองแล้วเราจะติดเครื่องกรองน้ำแบบไหนกันดีที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับบ้านของเราได้และเป็นเครื่องกรองน้ำที่ตัวไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็สามารถติดตั้งได้ง่ายเมื่อเร็วนี้ผมเองได้เครื่องกรองน้ำมาตัวหนึ่งนี่ก็คือตัวกรองน้ำของ Philips รุ่น AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ ซึ่งเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่นนี้นะครับผมมีคุณสมบัติช่วยแก้ปัญหาสิ่งสกปรกเจือปนในน้ำดักจับสิ่งสกปรกด้วยตัวกรองที่ละเอียดถึง สี่สิบ ไมโครเมตรไม่อุดตันได้ง่ายเหมาะสำหรับการกรองน้ำประปาที่ใช้ภายในบ้านมาพร้อมด้วย ห้า นวัตกรรมอัปเกรดใหม่จาก Philips คือ หนึ่ง ตัวกรองสเตนเลสคุณภาพสูง เอส ยู เอส สามหนึ่งหก แอล ทนต่อการกัดกร่อนได้ถึง สี่ เท่าหรือ เก้าสิบหก ชั่วโมง ตัวต้านทานความกัดกร่อนเนี่ยทดสอบโดยหน่วยงาน เอส จี เอส มาตรฐานสากล ตัววาล์วทองเหลืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงช่วยปกป้องเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับน้ำของบ้านเราได้เป็นอย่างดีเลย สอง เรื่องการตอบสนองในการใช้น้ำได้สูงสุด ด้วยอัตราการไหลของน้ำกรองเนี่ย สี่ ตันต่อชั่วโมงกันเลย คือ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็สามารถกรองใช้งานได้ทันที โดยที่ไม่มีสะดุดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอนาน สาม ไม่ต้องเปลี่ยนตัวไส้กรองนะครับในการทำความสะอาด คือมีระบบ backwash นั่นเองนะครับ ทำความสะอาดแบบ ทรี อิน วัน คือการล้างไหลตรง การล้างย้อนกลับ แล้วก็การล้างสองด้าน ระยะเวลาในการล้างกรองก็ประมาณ สามถึงหก เดือนนะครับ โดยที่มีหมายเลขให้เราเนี่ยสามารถตั้งเอาไว้กันลืม อย่างเช่นเดือนนี้ครับก็เป็นเดือนมกราคมก็ เป็นเดือนหนึ่งแล้วก็ตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็นับกุมภาเป็นหนึ่งเดือนมีนาคมเดือนที่สองแล้วก็เมษายนนะครับเป็นเดือนที่สามแล้วก็มาล้างไส้กรองแล้วก็สี่นะครับสามารถตรวจวัดแรงดันแบบเรียลไทม์ได้ตลอดเวลาโดยการดูที่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ห้านะครับฝาครอบเนี่ยสามารถทนแรงดันได้ถึงเจ็ดสิบบาร์ทนต่ออุณหภูมิได้ถึงลบสามสิบองศาเซลเซียสนี่ก็เป็นจุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับของเครื่องกรองน้ำ Philips AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ รุ่นนี้ครับตัวเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้นะครับก็จะถูกบรรจุมาในกล่องนะครับภายในก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับชุดยางโอริงแล้วก็สายต่อท่อน้ำทิ้งตัวขันไส้กรองแล้วก็ชุดเครื่องกรองน้ำแล้วก็จะมีข้อต่อทองเหลืองนะครับขนาดหนึ่งนิ้วออกหกขุนหรือว่า สามทับสี่ นิ้วเนี่ยมาให้สองจุดเวลาที่ต่อใช้งานก็ต่อได้ไม่ยากนะครับผมก็จะเอาข้อต่อ พี วี ซี ขนาดหกขุนนะครับมาสวมใส่กับข้อต่อทองเหลืองแล้วก็ขันให้แน่นต่อไปก็จะเอายางโอริงสีขาวเนี่ยนะครับที่เขาให้มาก็ใส่เข้าไปที่ข้อต่อทองเหลืองตรงนี้เลยแล้วก็จะเอามาสวมกับข้อต่อของตัวเครื่องกรองน้ำนะครับแล้วก็ทำการขันให้แน่นเลยเสร็จแล้วก็จะนำไปติดตั้งกันเลยนะครับในการติดตั้งนะครับเราอย่าลืมดูทางไหลเข้าทางไหลออกของน้ำด้วยนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีลูกศรบอกเอาไว้อยู่นะครับตัวท่อ พี วี ซี เนี่ยผมจะตั้งสูงประมาณ สี่สิบเซนติเมตรส่วนระยะห่างของท่อ พี วี ซี ที่ตั้งคู่กันเนี่ยนะครับให้เราเอาเครื่องกรองน้ำนะครับมาทดสอบการวัดระยะซะก่อนนะครับว่า มีระยะห่างเท่าไหร่เมื่อได้แล้วนะครับผมก็จะใช้น้ำยาประสานท่อ พี วี ซี นะครับมาทาตัวท่อ พี วี ซี ทั้งสองด้านแล้วก็สวมท่อเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทำการอัดให้แน่นแล้วก็ทำการตั้งระยะแนวตั้งของตัวเครื่องเนี่ยให้ตรงอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะทำแบบนี้เหมือนกันครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผมการติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งได้ไม่ยากเลยนะครับแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ให้ท่อ พี วี ซี เนี่ยเซ็ตตัวสักระยะหนึ่งแล้วก็สามารถเปิดวาล์วน้ำใช้งานได้เลยหลังจากที่ผมได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำของ Philips AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ รุ่นนี้กันไปแล้วเรามาดูน้ำที่ผ่านการกรองมาแล้วนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนี่แหละครับผมตะกอนตะกอนเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะครับน้ำก็มีความสะอาดน่าใช้แล้วและเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่นนี้นะครับมีความสามารถในการกรองตะกอนสิ่งสกปรกต่างๆได้เท่านั้นนะครับไม่ได้กรองพวกสีหรือว่ากรองกลิ่นหรือจะเป็นกรองละเอียดแบบน้ำดื่มคือบางคนนะครับก็อาจจะเข้าใจผิดได้กรองตะกอนน้ำใช้เท่านั้นนะครับผมทีนี้เมื่อผมได้ทำการติดตั้งตัวกรองน้ำของ Philips AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ แล้วต่อไปผมก็หมดปัญหาในการใช้น้ำที่มีตะกอนภายในบ้านแล้วครับผมเรื่องวันนั้นใดนะครับที่บ้านมีปัญหาเรื่องน้ำมีตะกอนมีสิ่งสกปรกไม่สะอาดเพื่อนๆก็ลองซื้อหาเครื่องกรองน้ำของ Philips รุ่น AWP หนึ่ หนึ่งแปดสามศูนย์ ตัวนี้มาใช้งานกันได้เลยนะครับผมใช้งานได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น เราก็ได้ใช้น้ำที่มีความสะอาดขึ้นแล้ว ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถซื้อหามาไว้ใช้งานกันได้ หรือจะสั่งซื้อในช่องทางที่ผมได้ทำการทิ้งเอาไว้ให้ก็ได้ครับผม ทั้งแท็กสินค้าของ YouTube นะครับ ในลิงก์ช่องคำอธิบายหรือว่าลิงก์ของต้นคอมเมนต์นี้ก็ได้ คลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเครื่องกรองน้ำฟิลิปรุ่น AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ